อะไรเป็นทีเด็ดบ้างเพราะว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของธีมหรือว่าแนวคิดของการจัดงาน
บริษัทสยาม makro จำกัดมหาชน โดยคุณสุชาดาอิทธิจารุกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหาร มุ่งมั่นสานต่อกิจกรรมสนับสนุนโชห่วยไทย จัดงานตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ สาม ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า กันยายนนี้ ณ Exhibition Hall หนึ่ง และ สอง Impact เมืองทองธานี ด้วยความร่วมมือของพันธมิตรค้าปลีกกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ราย ภายใต้แนวคิด ต่อยอดอนาคต กำหนดปัจจุบัน สืบสานอดีต โดยจะนำเสนอมุมมองโชห่วยไทยทั้งในอนาคต ที่มีแนวคิดการจัดร้านรูปแบบแปลกใหม่ การใช้เทคโนโลยีทันสมัย โชห่วยยุคปัจจุบันกับการเพิ่มแนวคิดใหม่ๆ เพื่อสร้างรายได้เสริม การสัมมนา เจ็ด หัวข้อการบริหารจัดการร้านค้าปลีก และการสืบสานอดีตในมุมโชห่วยร้อยปี โดย makro มุ่งหวังว่าการจัดงานตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ สาม จะมีส่วนช่วยพัฒนาส่งเสริมองค์ความรู้ใหม่ๆ ในการดำเนินธุรกิจค้าปลีกอย่างครบวงจร สร้างความมั่นใจให้กับโชห่วยไทยเติบโตได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน งานตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ สาม จัดโดย makro มิตรแท้โชห่วย